สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดีปีใหม่ครับมื้อนี้ก็ขออนุญาตพาพี่น้องบ้านเฮา
เจ้าก็เฮ็ดที่อาจารย์ เอาเจ้ากับ มือนี่มาลงงานลงเสาขุดหลุมเจ้าก็เริ่มตั้งแต่แรกเลย
นำพาสู่การ ผ่า บั้งข้าวหลาม ฉบับเงาะป่าบ้าใบนะครับ มาดูกัน
ไป
นี่ครับ
ระวังแน่ก็ถึงบังขลามเขา
ฉบับเงาะป่านะครับ นี่เพื่อนผมไม่ใช่เงาะป่านะครับ
ผ่ามากับเขาอยู่เลย
แต่ว่าฉายาเขานะครับ ว่าเงาะป่าบ้าใบนะครับ
อันนี้ถอดรูปแล้วนะครับ
ซาไก่ติ
ครับกำลังผ่าบั้งข้าวหลามนะครับ
แค่อยู่เด็กๆ
ถ้าเราไปขายบั้งข้าวหลามทีไรนะครับ เขาขาดทุนเลยนะครับ เพราะว่าบั้งข้าวหลามเราใหญ่มากครับ
ขวดนี้ผู้ใดเปิดไว้นี่อันคือสิแม่น
หยอดมา
เพื่อนเครื่องเสียงบ่เปิดไว้บ่กินนี่เปิดไว้เต็มคือเก่า
โอ้ยเว้าบาปหลายคนบ่กินเหล้ากินเบียร์สิมาโทษเฮาว่าเฮาเปิดอีก
โอ้ยกินน้ำอารมณ์ได้เมื่อคืน
เพื่อนเครื่องเสียงเจ้าก็ฟังในที่ข่อยบ่ได้ว่า
อันนี้สีขาว
โอ้ครับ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 โอ้โอ้
เจ้าของเครื่องเสียง
เอาอีกเอาอีกบ่ครับเอาอีกบ่
ย่างย่าง
ออกจากกองไฟบ่ทันได้อยู่
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศด้วยครับ
ทำไมเหรอ
บังข้าวหลาม นี่ครับ ฮ้อนๆเลยพี่น้องเด้อ
นี่เด้อ จอยห้ามทำนะ
นี่
แม่ใคร
ไผบ่เปิดไว้เต็มคือเก่า
พาอีกไหมเพื่อนหมู่หลายคน
คือมาตั้งวันนี้หั่ง
เฮาสิให้โตผู้โตกิน
หมอทางนี้เฮายิงแล้วอันนี้เฮายิงเบี้ยแล้ว
เฮาเสียดายมันไง
โอ้ยบังมือ
โอ้มันได้ขาหมูมาแล้ว
โอ้ครับไฟ
โอ้ยดันขา
ยิงเราได้อายเพิ่งแล้ว
อย่าได้ติ๋มตัวอย่าไปหันน้ำมันได้
มันได้ขาหมูไปแล้ว เออ
ให้มันเอาไป โอ้จับไอติมไว้แน่น่ะ
อะไร
เราเตะ
กินทั้งม้าพุ่นละวะ
โอ้โห
ว่า
นี่ครับเฮามาเบิ่งการพาบังข้าวหลามเด้อฉบับ เงาะป่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ พาดีๆเด้อตีนเฮาเด้ออยู่ผีเด้อ เอาพี่น้องของแท้เด้อครับ
ป้ายมีถึงก็กล่องแค่เนาะ
ผากดีๆเด้อ
เออผักดีๆเด้อนี่ คลิปมันบ้านนะพี่น้องบ้านเฮานี่ครับ
แสดงว่าย่ายให้แวะเยี่ยมไม่ใหญ่ได้นี่ เยี่ยมหน้าอยู่โรงพยาบาลได้นี่
โรงพยาบาลเดชบ่
แม่น
โอ้ย
นี่ครับปีละเทือนะครับ พี่น้องบังขลามบังนี่ นี่ครับเมืองเพื่อนผมนะครับ นี่โอ้
มือมันอยากยังเลยว่าเด็กเล็กเลย
กับพวก บ่ได้เป็กเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ถอนนะครับบ่ได้ถอน
นี่นี่นี่
นี่ครับเฮาเบิ่งเอาบรรยากาศการพาบั้งข้าวหลามเมื่อคืนนะครับคลิปเมื่อคืนคลิปที่เฮาเผานี่ครับยามเช้าเฮาก็ เอามาพาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โม่กันยืนให้กำลังใจนั่งให้กำลังใจเบิ่งครับลุ้นอยู่นะครับว่ามันสิได้กินบ่มื้อนี้นะครับ พี่น้อง
ยายไม่ได้กิน
เออ โอ้หมอนี่
คือแห้งคือแห้ง
พาคือ
คือแห้ง
อยู่ครับเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าใหญ่อยู่ครับพาบังคลามเป็น
ว่าจะเลี้ยงลูกแล้วนะจอยนะ
จอดบ่ จอดนี่
เลี้ยงฮอตกิ๊ก
เฮ้ย
จอย
โอ้ยบ่มีหรอก
ล องเบิ่งลองเบิ่ง
อ้าวเบาๆแล้ว
อ๋อ บ้า เหมือนแห้งที่บ้าเลยครับ
เมียหกลูกสี่
เออเว้าถึกภาคเว้าถึกคำตอบ เขียนนั่นละนะ
หัวแตก
นี่เอาพามันแล้วเด้อครับ
แก่หกลูกสี่
ผมสิปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวว่าเป็น
ตามัน
กินมาข้าวหลามทั้งเปลือกแล้วสิกินทั้งอันนี้
บรรยากาศนะครับ
นอกนั้นบ่ได้นับเพราะว่าอันนอกนั้นบ่เลือกหนา
นี่โอ้ยเบิ่งพี่น้อง
ว้า
อย่างนี้ไม่หายกูอยู่เนาะ
นี่พันธซาเพื่อนพันนี่ครับโอ้ยงามแฮงครับบังนี่ เอาพอเฮาพาแล้วเฮาก็สิ เอามาอุ่นหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมันได้ อรรถรสเนาะครับอรรถรส สูตรเด็ดยังขนาด ตาแสบเนาะ
ว่างแล้วอยู่บ่คลิปนี่
โอ้ยบ่ทันแล้วแล้วกับ
สิว่างมีก็ได้เลย
ว่าสิพาให้มันแล้วนี่แล้ว5 นาทีนี่ เพิ่มแต่ได้3 นาทีเนาะ
เอาเลย
ใจเย็นๆนะบ่มีผู้ใดแย่งมีดหรอกนะ
แล้วอีว่างมีก็ดีคลิปแล้วเลยบ่
ก็เมื่อยอยู่ได้นี่ครับเมื่อยอยู่ได้นี่เอาจบคลิปด้วยพี่น้องบ้านเฮาเด้อขออนุญาตจบคลิปโมเมื่อยแล้วนะครับ
คลิปบักยาวนึงบักข้าวหลามกูบ่แล้วจัก
<laughs> การพาบังคลามจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ